สนับสนุนโดยโปเตโต้สปิกกี้4รสใหม่มันฝรั่งแท่งรสเข้มข้นจากกุลิโกะปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย อินเทอร์เน็ต 3G พร้อมใช้แล้ววันนี้จาก Cat CDMA ในขณะที่เวทีขนาดใหญ่กำลังอยู่ในขั้นตอนการก่อร่างสร้างตัวและนับถอยหลังสู่การแสดงลูกทุ่งหมอลำสุดอลังการนั้นนะครับผมจะถือโอกาสนี้พาคุณผู้ชมแวะไปหาต้นตอและความหมายของหมอลำแบบดั้งเดิมกันก่อนครับ
พ่อสวัสดีครับ คุณพ่อครับตั้งแต่เข้ามาในหมู่บ้านนะครับโอ้โหได้ยินทั้งเสียงพิณเสียงแคนนะครับเข้ามาในโรงเรียนนี่ก็มีการฝึกสอนหมอลำกันอยู่เลยที่บอกว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านหมอลำเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรล่ะครับ
ก็หมายความว่าหมู่บ้านเรามันมีหมอลำเยอะ
ครับ
เป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนเราเวลาว่างจากการทำนาแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะมีช่วงหน้าแล้ง เขาก็จะ ไปแสดงหมอลำเสริมรายได้หมอลำเยอะก็เลยเรียกหมู่บ้านหมอลำ
ครับ ก็คือคนในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมอยู่ในคณะหมอลำไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเป็นหมอลำเป็นหางเครื่องหรือนักดนตรีอ๋อคอนวอยทุกคนจะอยู่ในคณะหมดเลยอ๋อจากสมัยก่อนจนมาถึงปัจจุบันนี้ความเป็นหมู่บ้านหมอลำนี่เป็นเหมือนเดิมไหมครับพ่อ
คอนวอย มีส่วนร่วมหมดเลย อันนี้แตกต่างไปเยอะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนนิยมในเรื่องหมอลำกันมาก
ครับ
แล้วก็คณะหมอลำก็มีเยอะ
ครับ
แต่ก่อนนี่20 กว่าคณะนะสร้างรายได้โอ้โห ปีหนึ่ง20 กว่าล้านบาท
โอ้โหจากหมอลำเนี่ยแหละครับ
ปีนึง จากหมอลำนะ
โอ้โหครับ
แต่ว่ามาสมัยนี้นี่ การแสดงหมอลำมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเยอะจริงๆแล้วของเรามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นดั้งเดิมนะ
ครับ
พ่อครูเหรียญชัยเล่าให้ฟังนะครับว่าหมอลำนี้กำเนิดมาจากการเล่านิทานของชาวลาวและไทยอีสาน คำว่าหมอนั้นก็หมายถึงผู้ชำนาญการครับส่วนคำว่าลำนั้นใช้แทนการเล่านิทานสันนิษฐานว่าสมัยก่อนนี้มีการบันทึกนิทานชาดกเก็บไว้ในกระบอกหรือลำไม้ไผ่หมอลำจึงหมายถึงผู้ชำนาญในการจดจำนิทานหลายๆเรื่องมาเล่านั่นเองครับ และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับหมอลำก็วิวัฒนาการแตกแขนงออกมาได้หลายประเภทจากที่เคยเล่าแบบธรรมดาก็แต่งเป็นคำกลอนใส่ดนตรีใส่ท่าทางเพื่อความสนุกสนานน่าฟังเช่นหมอลำพื้น หมอลำพื้นจะใช้คนเดียวเล่ากลอนนิทานจึงต้องมีความสามารถในการเล่าเรื่องหมอลำบางท่านถึงขนาดเลียนเสียงสัตว์ได้เพื่อความน่าสนใจครับ จากนั้นก็จะมีการเพิ่มจำนวนหมอลำเป็นหมอลำชายและหญิงลำตอบโต้กันเรียกว่าหมอลำคู่ และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปจนถึง10คนเป็นตัวละครเป็นเรื่องราวเรียกว่าหมอลำหมู่ครับ
แม่ไปนั่งคืดอยู่หัน
และยังมีหมอลำอีกประเภทที่ได้รับความนิยมมากจนถึงทุกวันนี้ซึ่งจะมีเพียงหมอลำชาย1หญิง1หมอแคนอีก1แต่เพิ่มเครื่องดนตรีสากลและจังหวะสนุกสนานเข้ามาเรียกว่าหมอลำซิ่งนั่นเองครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจากการเล่านิทาน
อ่า จริง
ธรรมดาเลยเพียงแค่คนเดียว
ใช่ใช่
วิวัฒนาการเพิ่มจำนวนคนเล่นขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ใหญ่โตเพิ่มเครื่องดนตรีเป็นวงดนตรีขนาดใหญ่
อ่าอ่า อ่า เป็นร้อยเลย ร้อยกว่าคนก็มี
เป็นร้อยหลายร้อยคนเลยจนถึงทุกวันนี้อันนี้ก็เลยมีวิชาหมอลำเข้ามาบรรจุในโรงเรียนนี้
อ่าอ่าอ่า เออ มีเป็นหลักสูตรเลย
ที่อื่นมีไหมครับวิชาหมอลำเนี่ย
อ่า อ่าไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเดียวโอ้ครับผมเริ่มต้นเลยที่น้องๆจะต้องเรียนกันทักษะในการเป็นหมอลำคืออะไรครับ
<laughs> อืม อ่าการร้องหมอลำตัวแรก
การร้องหมอลำ
การร้องหมอลำ
องค์ตรงเอ้ยแก้มเจ้านั้น
พ่อแม่เพิ่นเสริมส่งให้มาเข้าโรงเรียน
ตอนนี้ผมก็แอบเนียนเข้ามาในห้องเรียนวิชาหมอลำนะครับซึ่งก็จะมีการแบ่งเป็นกลุ่มๆสอนแต่ละหน้าที่นะครับอย่างกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของน้องๆที่จะมาเรียนเรื่องการลำกลอนนะครับ
ที่มี
แด
10 ข้อ4บอกหน้าที่เด็กดี
ครูครับการลำกลอนนะครับ เนื้อหาของการลำนี่เขาพูดถึงอะไรครับ
เนื้อหานั่นก็ให้มีคตินั่นนะค่ะ
เช่นอะไรครับ
คตินี่คือการสอนใจคนนี่แหละว่าล่ำฝ่ายบาปฝ่ายบุญฝ่ายคุณฝ่ายโทษล่ำในเบิดนั่นนะกับประวัติศาสตร์จังซี่นะ
อ๋อ ครับ ครับ
ประวัติเมืองนั้นเมืองนี้จังซี่นะ
ครับ
เรื่องเมืองลาวจังซี่นะ
ครับประวัติศาสตร์ก็มีด้วย
ประวัติศาสตร์ก็มี
อ๋อครับแล้วมีจังหวะในการลำนี่แตกต่างกันไหมครับ
ค่ะ แล้วจังหวะ มีจังหวะลำสั้น
อ่า
ลำยาวลำเตยแค่นี้แหละค่ะ
อ๋อ
มาฝึก
ทำนองการร้องหมอลำนั้นก็มีหลายรูปแบบนะครับและจะใช้สื่อความหมายที่แตกต่างกันออกไปโดยลำสั้นนั้นจะเป็นการลำกลอนที่มีทำนองกระชับมักจะใช้ในการกล่าวแนะนำตัวครับ
อ่านเขียนการเรียนนั้นจัง ละแม่นว่า นอนายฟังเด้อเพื่อน
ส่วนลำยาวนั้นจะใช้ในการพรรณนาถึงการจากลาความเศร้าการเตือนใจจะมีจังหวะที่ช้ากว่าลำสั้นครับ
ฟ้าห้องสักกี่ดี สามัคคีเถิดพี่น้องป้องดองไว้
ส่วนลำเต้ยนั้นจะเป็นการลำผสมผสานเนื้อหาและจังหวะจะสนุกสนาน
ให้ไงอย่าไป
นอกจากการเรียนร้องแล้วนะครับคุณสมบัติของหมอลำก็จะต้องฟ้อนรำได้ด้วย ซึ่งลักษณะการฟ้อนรำนี้อาจจะดูไม่ได้แตกต่างจากการรำประเภทอื่นๆนะครับแต่ท่าทางและจังหวะของการฟ้อนรำของหมอลำจะเน้นไปในทางสนุกสนานครับ
โยไปน้ำทันแหละอ่ะตั้งวงคืนอ่ะโยให้มันถืออันนี้เป็นทาลำวงถ้ามีแต่ฟ้อน
ครับ
เราไม่โยมันก็ไม่สวยค่ะ
ครับ
ค่ะมันก็บ่สวยค่ะมีโยโยโยพร้อมค่ะโยพร้อมค่ะ
อ๋อ อ๋อคือการย่อเข่าอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะย่อเข่าย่อเข่าโยก็คือ
อ๋
ย่อเข้ามันถูกจังหวะนี่แหละค่ะ
อ๋อจริงด้วยครับ
ค่ะ
โอ้น้องๆที่ชื่นชอบฮิปฮอปนะครับ
ให้มันอ่อน ค่ะค่ะให้มันอ่อนซอยไปน้ำค่ะค่ะเห็นไหม
นี่ เขามีโยกมีโยกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับมาจากหมอลำนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะนั่นแหละ ค่ะค่ะค่ะ จ้า จ้าจ้า จำไว้ก็ชื่อไว้ลูกชื่อไว้
ครูครับเครื่องดนตรีที่จำเป็นสำหรับหมอลำเลยที่ขาดไม่ได้ในนี้มีอะไรบ้าง
ที่ขาดบ่ได้คือแคน
แคน
แคนสำคัญยิ่งกว่าแนวอื่นค่ะ
สำคัญ สำคัญกว่าที่อย่างอื่นเลย
ค่ะ
ครับก็คือเป็นตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเลย
แต่ดั้งแต่เดิมเลยค่ะแคนนี่บางครั้งร้องเพลงใส่ก็ได้สินะค่ะ มันจากกันละมาไม้เอา นอศรัทธาละผู้ฟังมันเยินสิเดินแต่บางครั้งก็ร้องเพลงใส่ก็ได้เพลงสากลก็ร้องได้เพลงลูกทุ่งก็ร้องได้สำหรับแคนดวงเดียวนี่ล่ำก็ล่ำใส่ได้นะ
ตั้งแต่ลำ ครับสำหรับหมอลำนี่ก็เกิดขึ้นมาจากกับแคนเลย
กับแคนเลย
เรียกได้ว่าแคนนี่ถือเป็นเครื่องดนตรีหัวใจหลักของหมอลำตั้งแต่ดั้งเดิมมาจนถึงหมอลำประยุกต์ทุกวันนี้เลยนะครับแต่จะมีการใส่เครื่องดนตรีอื่นๆเข้าไปเสริมเพื่อเพิ่มความม่วนซื่นเข้าไปอีกเช่นพิณ โปงลาง และกลองครับ ซึ่งเมื่อทุกอย่างมารวมเข้าด้วยกันก็จะม่วนหลายๆอย่างนี้แหละครับ
เพลงหมอลำกับคนภาคอีสานนี่ผูกพันกันมากแค่ไหนครับพ่อ
อ๋อ คนอีสานเนี่ยมันชอบสนุกสนานนะครับทีนี้ก็หมอลำมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับความสนุกสนาน
ครับ ครับ
ดังนั้นคนอีสานก็เลยขาดในเรื่องของหมอลำไม่ได้
นอกจากการฝึกสอนเด็กๆให้รักในศิลปะพื้นถิ่นของตนเองแล้วนะครับหมู่บ้านนี้ก็ยังมีการละเล่นหมอลำตามงานบุญเทศกาลต่างๆเป็นประจำทำให้เสียงเพลงและความสนุกสนานแบบหมอลำนั้นไม่เคยจางหายไปจากชุมชนบ้านปลาขาวแห่งนี้เลยล่ะครับ
ม่วนนี้หลี
หลังจากที่ได้รู้จักกับหมอลำแบบดั้งเดิมกันไปแล้วนะครับตอนนี้เรากลับมาดูการเตรียมงานของคณะเสียงอีสานกันต่อครับซึ่งตอนนี้เวทียักษ์ใหญ่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะครับพี่ๆทีมติดตั้งก็เร่งมือทำงานกันใหญ่เลยล่ะครับ
ด้วยเทคโนโลยีที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับบวกกับความชำนาญของพี่ๆทีมงานนะครับทำให้เวทีหมอลำขนาดใหญ่ยักษ์นี้นะครับใช้เวลาในการติดตั้งเพียงแค่ไม่เกิน2ชั่วโมงเท่านั้นเองครับตอนนี้ก็เกิดขึ้นเป็นรูปเป็นร่างเวทีเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ
ในเวลาที่เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงนี้จะสามารถเนรมิตการแสดงสุดอลังการขึ้นมาได้อย่างไรและการดำเนินชีวิตกิจวัตรประจำวันที่ต้องพบกับสถานที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำกันในแต่ละวันพวกเขาจะใช้ชีวิตกันอย่างไร
อร่อย
สัปดาห์หน้ามาติดตามชมกันต่อครับ
โอ้โห
โอ้โห ดูจบแล้วนี่นะครับม่วนคักคักแซ่บหลายๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานนี่ดูตอนนี้แล้วต้องถูกอกถูกใจแน่นอนครับแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ด้านน้องแนนเป็นไงครับม่วนไหม
โอ้โหม่วนได้หลายได้เลยค่ะพี่
แมน
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับ
ตัว ค่ะแต่เห็นแล้วนี่เหนื่อยแทน
ครับ
โอ้
พี่ๆเขาเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
จริง
เพราะว่าต้องนอนหลับบนรถตื่นขึ้นมาก็
ใช่
โอ้
เจอสถานที่ใหม่เลย
ครับ
ใช่ครับผมนี่แค่การดูแลการจัดการนี่ยังน่าสนใจขนาดนี้ครับสัปดาห์หน้าผมยังไม่กลับมาครับยังอยู่
ค่ะ
ครับ
กับคณะเขาอยู่นะครับเราจะไปดูนะครับการเตรียมตัวก่อนที่การแสดงสุดอลังการจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
ครับ
รับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้กันครับ
โอ้โห Act Now ทำวันนี้ประหยัดทันทีกับปตท.ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ตรุษจีนนี้อบมีเคล็ดลับการไหว้เจ้าแบบพอเพียงและประหยัดพลังงานมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับเริ่มต้นที่การจุดธูปเทียนเพื่อบูชาและเซ่นไหว้ควรเฝ้าระวังตั้งแต่ต้นจนเสร็จพิธีนะครับเพราะปัจจุบันนี้สภาพอากาศแห้งโอกาสที่จะเกิดไฟไหม้จึงมีสูงโดยเฉพาะการเผากระดาษเงินกระดาษทองก็ควรที่จะเผาในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดนะครับในวันจ่ายของเซ่นไหว้และวันเที่ยวควรที่จะวางแผนก่อนเดินทางและหากจะต้องเดินทางไกลก็ควรจะต้องตรวจเช็คสภาพรถยนต์ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยและช่วยประหยัดพลังงานเช่นการตรวจเช็คลมยางเพราะหากว่าลมยางต่ำกว่ามาตรฐานก็จะทำให้การขับขี่สิ้นเปลืองน้ำมันประมาณ 2% เลยนะครับและหากครอบครัวมีสมาชิกหลายคนก็สามารถเดินทางโดยใช้รถโดยสารสาธารณะแทนการขับรถเก๋งไปหลายๆคันก็จะดีกว่านะครับ สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ซุปเปอร์กบพิทักษ์โลก สนับสนุนโดย แลคตาซอยบิ๊ก500 ใหม่ ฝาเกลียว ประโยชน์เต็มกล่อง เปิดเลย
กองบัญชาการกบนอกกะลาขอเชิญชาวกบร่วมกันพิทักษ์โลกด้วยความคิดและวิธีการปฏิบัติแบบนอกกรอบออกนอกกะลาแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครแต่เป็นจริงได้ด้วยมือของเราเองในหัวข้อถ้าโลกเรามีชีวิตจะบอกรักโลกใบนี้ด้วยวิธีใดส่งมาทางไปรษณียบัตรพร้อมชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ภายในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้นะครับแนวคิดที่โดนใจที่สุดจะได้รับรางวัล 5,000 บาทและแนวคิดอื่นๆที่เข้าตากรรมการจะได้รับการ์ตูนกบนอกกะลาตอนยาหอมหอมกลิ่นภูมิปัญญาไทยเป็นที่ระลึกอีก 10 รางวัลประกาศผลในรายการวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
สำหรับพี่น้องแฟนๆหมอลำนะครับสามารถเข้ามาติชมนะครับหรือว่าแนะนำเรื่องราวใหม่ๆได้นะครับที่
ครับ
Facebook ของเรานะครับกบนอกกะลา Official ครับ
ค่ะกลับมาพบกับรายการกบนอกกะลาได้ใหม่นะคะทุกวันศุกร์เวลา
ครับ
20:40 น.
อืม
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับพบกันใหม่เด้
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเด้อ
อ
เมื่อกองทัพความม่วนซื่นเคลื่อนพลถึงที่หมายชีวิตชาวหมอลำก็เริ่มขึ้น
มีการโกนศีรษะกันด้วยนะครับ
นับถอยหลังสู่การแสดงสุดอลังการที่เนรมิตขึ้นได้ภายในครึ่งวัน
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อตึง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 
ขยับขารับเสียงแคนขยับแขนรับเสียงพิณกับหมอลำเสียงอีสานคาราวานม่วนอีหลีตอนที่ 2 กบนอกกะลาศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ 20:40 น.ทางวันนายทีวี
ไหนลองโชว์โอละนอให้พี่ฟังหน่อย
โอ โอ โอละนอ
โอ้โอ้ โอ้ ละโน ได้บอ
ได้ค่ะได้
ได้
ได้
ได้ไหมได้ไหมเมื่อกี้ได้ไหม เอาเงียบเลย